เสร็จแล้วนะครับ มะยมเชื่อมของเรานะครับผม นะครับสูตรนี้ทำขายได้เลยนะครับผม มะยมเชื่อมนะครับอ่าสูตรขายนะครับจะเสียบไม้ขายหรือว่าใส่ถุงขายยังไงก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมต้นมะยมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผมเห็นมะยมนะครับก็เลยอ่าคิดได้เดี๋ยวเรามาทำมะยมเชื่อมให้เพื่อนๆได้รับชมกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บกันครับ นี่นะครับอึ๊บ โอ้โห ค่อนข้างสูงครับนี่ครับ ลูกกำลังน่าทานเลยครับ ครับอ่ะได้แล้วครับผมนี่ครับหนึ่งกระมังเดี๋ยวเรามาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ เอาครับล้างเสร็จแล้วนะครับผมคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแช่น้ำปูนนะครับก่อนจะ นำไปเชื่อมนะครับเราต้องแช่น้ำปูน ข้ามคืนหนึ่งคืนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับใช้เกลือป่น นี่นะครับถุงเล็กๆนะครับผม เกลือนะครับถุงเล็กๆนะครับ ถุงละหกสิบกรัมนะครับก็ใช้สองถุงนะครับผม ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ต่ออ่ามะยมหนึ่งกระมังนะครับผมประมาณ สองกิโลนะครับผมนะครับประมาณสองกิโลครับ นี่นะครับก็ละลายเกลือนะครับผมจากนั้นเราก็ใส่ น้ำปูนนะครับ ถ้าน้ำปูนไม่มีก็ใช้ปูนเลยนะครับนี่ครับเป็นปูนนี่ครับที่เขามาทำน้ำปูนใสนะครับเราก็ ใส่ปูนลงไปเลยครับ ละลายในน้ำนะครับ ดูปริมาณของมะยมด้วยนะครับว่าเรา เชื่อมมากหรือน้อยนะครับเราก็ใส่น้ำปูนนะครับ ถ้ามากก็ใส่เพิ่มกว่านี้นะครับผมนะครับปูนก็ประมาณห้าบาทนะครับก็ซื้อมาห้าบาทนะครับ มะยม สองถึงสาม โลครับก็แช่ได้ครับผม เสร็จแล้วเราก็นำมะยมนะครับที่เราล้างน้ำสะอาดนะครับลงไปแช่ เลยครับ การแช่น้ำปูนนะครับก็จะทำให้ มะยมของเรานะครับเกิดการรัดตัวนะครับเวลาที่เราไปเชื่อมนะครับผมมะยมของเราก็จะไม่เละนะครับกรอบสีสวยงามนะครับผม น้ำปูนแช่แบบนี้ไม่อันตรายนะครับก็เป็นปูนที่เขากินมาทั่วไปนะครับผมแล้วส่วนเกลือนะครับที่เราใส่เมื่อสักครู่นะครับก็ช่วย ลดความเปรี้ยวของมะยมนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับความเค็มก็จะช่วยลดความเปรี้ยว ได้นะครับผมเราจะแช่น้ำปูนนะครับประมาณหนึ่งคืนนะครับ สมมุติว่าเราเก็บมะยม มาช่วงบ่ายนะครับผมเราก็ ทำแช่ไว้นะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าตอนสายๆเราก็ อ่ามาทำขั้นตอนต่อไปนะครับผมครับเราจะแช่เอาไว้หนึ่งคืนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันครับพรุ่งนี้ครับ ครับผมผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ คราวนี้เราก็จะนำออกจากน้ำปูนนะครับผม ไม่ต้องล้างน้ำนะครับ ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ สีของมะยมก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม ลองชิมนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวน้อยลงมากนะครับผม เพราะความเค็มของเกลือนะครับ จะไปดูดความเปรี้ยวออกได้เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำมาคลึงนะครับ ครับวิธีการคลึงมะยมนะครับนะครับ ใช้กระด้งนะครับผมนี่นะครับ กระด้งแล้วก็ใช้เกลือป่นนะครับผม นี่ครับ ก็เทมะยมลงไปในกระด้งเลยครับ จากนั้นก็โรยเกลือแล้วครับ ใช้เกลือป่นโรยครับผม นี่นะครับ ก็โรยเกลือพอประมาณนะครับผม จากนั้นก็ใช้มือคลึงนะครับ ค่อยๆคลึงครับผม บางคนนะครับ อาจจะใช้เขียง ทับนะครับ แล้วก็คลึง คลึงไปมานะครับ อ่าคราวนี้เราว่าเขียงมันมีน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวมะยมเราจะแตกช้ำไม่สวยนะครับ เราใช้มือ ก็ได้นะครับผม ค่อยๆคลึงนะครับ กับเกลือป่นนะครับ เกลือป่นก็ใช้ครึ่งถุงนะครับผม ก็คลึงไปเรื่อยๆนะครับ จนฝ่าน้ำมะยมจะออกนะครับ ตอนนี้น้ำมะยมก็ออกนะครับผม มีกลิ่นเปรี้ยวออกมาครับผม ถ้าเพื่อนๆกลัว ความเปรี้ยวแล้วก็เกลือกัดมือนะครับ ก็ใส่ถุงมือก็ได้นะครับผม นี่นะครับ สังเกตดูน้ำมะยมจะออกมานะครับ ก็คลึงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องคลึงให้เละนะครับผม ถลอกนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็นำมะยมนะครับ ที่เราคลึงเมื่อสักครู่นะครับ กลับมาแช่น้ำปูน ที่เรา เอาออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ เราก็กลับไปแช่อีกครั้งนะครับ ก็แช่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะนำไปเชื่อมกันครับ ครับ หลังจากที่เราแช่ครั้งที่สองผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ คราวนี้เราก็นำมะยมออก นะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำปูนครั้งที่สอง จะสังเกตได้ว่ามะยมของเราสีเปลี่ยนไปนะครับ สีเข้มขึ้น สีสวยขึ้นครับ ให้แม่บ้านลองชิมดูนะครับว่ามะยมของเรานะครับ ตอนนี้ หายเปรี้ยวหรือยังครับ
ไม่เปรี้ยวเลย
อ๋อไม่เปรี้ยวเลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะ นำไปเชื่อมกันเลยครับผม ไปดูขั้นตอนการเชื่อมกันครับ ครับเราจะเชื่อมในหม้อนะครับ ก็เทมะยมนะครับ ลงไปในหม้อครับผม จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ ใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ นะครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ น้ำตาลทรายขาวครับผม ใส่หมดเลยครับ ประมาณ หนึ่งกิโล ต่อมะยมสองโล นะครับสองกิโลครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับผม น้ำปูนที่เราแช่มาสักครู่ไม่ต้องล้างนะครับผม ไม่ต้องล้างออกนะครับ ไม่ต้องนำมะยมไปล้างอีกครั้งนะครับ ก็เชื่อมแบบนี้เลยครับผม เติมน้ำ นะครับ ก็หนึ่งขันนะครับ ก็พอท่วมมะยมนะครับผม จากนั้นเราก็นำมาตั้งไฟนะครับผม ใช้ไฟ ค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็เคี่ยวไปเรื่อยครับผม อย่าใช้ไฟแรงนะครับผม เดี๋ยว มะยมของเราจะไหม้นะครับ นะครับ ก็ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยนะครับผม เกลือป่นนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเราเมื่อสักครู่เราก็นำมะยมไปคลึงกับเกลือป่นแล้วนะครับ ก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะครับผม น้ำตาลปิ๊บก็ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโล นะครับ ระดับน้ำนะครับก็ต้อง ท่วมนะครับ ผมก็จะลอยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำเราก็เยอะอยู่นะครับ ผมเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำน้ำน้อยนะครับมะยมของเรายังไม่แดงนะครับ ก็เราก็จะเพิ่มน้ำอีกนะครับ ผม ตอนนี้ก็ เคี่ยวไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ ผม ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ผมการเชื่อมมะยมนะครับ เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ผมใจเย็นๆไฟ ปานกลางหรือไฟอ่อนๆนะครับ ผม เรามาดูกันครับครึ่งชั่วโมง ครับผมก็สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ พยายามอย่าคนนะครับ ถ้าจะกลับก็ ใช้วิธีการเขย่าแบบนี้นะครับ ถ้าคนมากอาจจะเละนะครับผม นี่ครับเราก็เขย่าเอาครับ ครับผมก็ผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าผิวของมะยมนะครับ รัดตัวแล้วก็ไม่เละนะครับผม ก็เป็นไปตามที่เขาทำขายนะครับ ตามตลาดนะครับที่มีไม้เสียบนะครับ อ่านะครับ คราวนี้เราน้ำค่อนข้างงวดนะครับ เราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะครับผมก็เติมน้ำเล็กน้อยครับ ครับตอนนี้สีของมะยมของเราก็เริ่มแดงขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำครั้งที่สองนะครับ เล็กน้อยนะครับผม นะครับ คราวนี้เราจะเติมน้ำตาลเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ นะครับ สีเรายังไม่เข้มนะครับ เราจะเพิ่มอีกสัก สองร้อยกรัม เพิ่มเป็น นะครับประมาณน้ำตาลโลสองขีดนะครับผมก็ปริมาณนี้นะครับใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับเพื่อให้มะยมของเรามีสีแดงเข้มสวยนะครับพอตักออกมาก็จะมีความเยิ้มเหนียวของน้ำตาลนะครับผมสวยน่าทานนะครับก็ใช้เวลาเคี่ยวอีกสักพักนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็จะได้สีออกมาแบบนี้นะครับสำหรับมะยมเชื่อมนะครับผมการเชื่อมมะยมนะครับถ้าเราเชื่อมเป็นก็จะออกมาแบบนี้ครับ มะยมก็จะรัดตัวสวยเป็นเงานะครับไม่เละแบบนี้นะครับส่วนน้ำเชื่อมนะครับก็จะใสแบบนี้นะครับผม นะครับถ้าเชื่อมไม่ถูกวิธีนะครับน้ำเชื่อมก็จะเละ นะครับเป็นเนื้อมะยมผสมครับแบบนั้นก็จะเปรี้ยวนะครับผมแล้วก็เละไม่สวยงามนะครับอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับผม เราไม่สามารถเอาไปขายนำไปขายได้นะครับ นะครับถ้าสูตรนี้ก็ จะออกมาสวยแบบนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับผม หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับก็แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมเราก็จะต้องลองชิมดูก่อนครับมะยมเชื่อมของเรานะครับว่าหวานได้ที่หรือยังครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านของเราชิมนะครับผม ถ้ายังไม่ยังเปรี้ยวอยู่นะครับยังไม่หวานนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อนะครับจนกว่าจะหวานนะครับผมข้างต้นนะครับผมลืมบอกมะยมนะครับการเลือกมะยมนะครับให้เลือกมะยมที่แก่นะครับนะครับ ถ้ามะยมที่อ่อนเวลาเราเชื่อมเสร็จนะครับ ก็จะเหลือแต่เม็ดนะครับผมมีแต่เม็ดนะครับไม่มีเนื้อนะครับ เราต้องเลือกมะยมที่ค่อนข้างแก่นะครับแม่บ้านบอกว่าเยี่ยมครับหวานเจี๊ยบครับเวลาสรุปนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็จะได้มะยม หน้าตาแบบนี้นะครับที่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมจะเห็นว่ามะยมของเรานะครับมีความชุ่มแดงสดสวยงามนะครับ นะครับเหมือนที่เขาขายตามตลาดนะครับที่เขาเสียบไม้ขายทั่วไปนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะแช่ในน้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ จนกว่าน้ำจะเย็นนะครับ นะครับเพื่อให้ น้ำตาลนะครับซึมเข้าไปใน เนื้อของมะยมนะครับได้เต็มที่นะครับจะมีความสีแดงเข้มมากยิ่งขึ้น น่าทานน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะไปผึ่งให้แห้งนะครับเราจะไม่ค้างเอาไว้ในหม้อนะครับผมถ้าค้างไว้ในหม้อก็อาจจะแฉะนะครับชื้นหรือว่าเละได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะไปผึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนนะครับผมครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะตัก ออกมาใส่กระมังนะครับพักเอาไว้นะครับผม นี่นะครับเราไม่ต้องแช่ ในน้ำอีกแล้วนะครับน้ำเชื่อมนะครับ เราตักออกมาพักเลยนะครับ ครับ สวยงามมากครับผมนี่นะครับ นะครับสูตรนี้ทำขายได้เลยนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าลองทำแล้ว ออกมาสวยแบบนี้นะครับก็ทำขายได้เลยนะครับ นะครับ สวยจริงๆนะครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมะยมเชื่อมนะครับผม สูตรขายนะครับ จะเสียบไม้ขายหรือว่าใส่ถุงขายยังไงก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมสูตรนี้ก็ลองไปทำทานนะครับไปทำขายนะครับลองลองก่อนนะครับถ้าเราทำเก่งแล้ว ทำรสชาติออกมาดีไม่เละ ออกมาสีสวยนะครับก็สามารถ ทำขายเป็นอาชีพได้เลยนะครับ ไม่หวงสูตรนะครับครัวบ้านนอกคนบ้านไม่หวงสูตรอยู่แล้วนะครับผมเอาสูตรนี้ไปทำกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ อ่ามีการแจ้งเตือนนะครับผมจะได้กลับมาพบกันอีกนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ